สวัสดีค่ะพี่นางหนูใบชานะคะจากนางหนูใบชาเพจและนางหนูใบชา .com นั่นเองค่ะหายกันไปนานมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับการออกคลิปก็ไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงบ้างหรือเปล่ามีใครคิดถึงไม่คิดถึงไม่รู้ละค่ะมโนว่ามีคนคิดถึงแล้วกันนะคะก็ ติดภารกิจมากมายหลายส่วนเลยก็เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าไปทำอะไรมาอะไรนู่นนี่นั่นนะคะก็จริงๆเราก็ยังออกคลิปอยู่ใน YouTube บ้างนะ เพจก็ค่อนข้างหายไปวันนี้เนี่ยกลับมาแล้วก็ต้องเหมือนเดิมเราเป็นเจ้าแม่แจกของใช่ไหมเราก็กลับมาเหมือนเดิมวันนี้เนี่ยค่ะเรามีของมาแจกติดไม้ติดมือมา เป็นเจ้า OC นั่นเองค่ะกูต้าสำหรับใครที่อยากขาวนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ OC กูต้า นี่คือโฉมเก่าของเขาน้องๆหลายๆคนเนี่ยต้องเคยเห็นพี่รีวิวไปแล้วซึ่งเจ้า OC กูต้าตัวนั้นเนี่ยพี่เคยรีวิวแล้วก็ชี้ให้ดูในชาร์ตที่หนังสือเลมอนเนตเขาแบบว่าเขียนว่า OC เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจนเลยแล้วก็ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเจ้า OC เนี่ยเขาพัฒนาตัวใหม่ออกมานะคะในรูปแบบตัวนี้กล่องยังเป็นสีส้มขาวเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าใช้ชื่อว่า OC gluta mix นั่นเองค่ะสำหรับเจ้า2ตัวนี้เนี่ยบรรจุ10เม็ดนั่นเองค่ะแล้วถามพี่ว่าเจ้า2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะคะทำไมเจ้า OC ถึงจะต้องเปลี่ยนเป็น OC gluta mix เนื่องจากว่า มันพัฒนาเป็น mix เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่มากกว่าเดิมแน่นอนถูกไหม อะไรบ้างหลักใหญ่เด่นๆเลยนั่นก็คือส่วนผสมนั่นเองค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของวิตามินอยู่ 1,200 มิลลิกรัมแต่ว่าเจ้า OC กลูต้ามิกเนี่ยมีถึง 1,540 มิลลิกรัมเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าเยอะมากกว่ามากๆเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยปกติตอนสมัยก่อนเนี่ยพี่รีวิวไปว่าเจ้า OC ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการเคลือบผิวด้วย HACP คือสามารถทนต่อกรดในกระเพาะอาหารได้นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าไม่โดนน้ำย่อยของเราย่อยสลายเจ้าวิตามินที่มีประโยชน์เวลาเราซื้อมาแล้วก็ทานเข้าไปเรียกว่าทุกอนูเนี่ยได้ประโยชน์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันก็ก้าวไกลขึ้นใช่ไหมเขาก็มีการพัฒนาขึ้น ซึ่งตัวนี้เขาจะใช้ เทคนิคที่เรียกว่า Enteric Coat ซึ่งเจ้า Enteric Coat ตัวนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าจะค่อยๆที่จะปลดปล่อยเขาเรียกว่าสารอาหารออกมาทีละนิดทีละนิดเนี่ยทำให้เราได้รับพลังงานหรือว่าสารอาหารเนี่ยเต็มเปี่ยมเรียกได้ว่าขาวเนี่ยเทียบเท่ากับการฉีดเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้า OC Gluta Mix เนี่ยมีถึง2ไซส์นั่นเองนะคะมีตั้งแต่อันนี้คือเรียกว่าไซส์10 เม็ดนะคะตัวนี้ก็เรียกว่า30 เม็ดในนี้ก็จะมีฟอยล์แบบนี้30เม็ด1ฟอยล์เนี่ยก็จะบรรจุ10 เม็ดนั่นเองนะคะแล้วมาดูลักษณะของเม็ดของเขาแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นลักษณะเป็นแท็บเล็ตทีนี้ก็จะมีคำถามอ่ะไหนๆวันนี้ก็รีวิวละเอามาให้ประโยชน์ละกันว่าเวลาเราเลือกอาหารเสริมเนี่ยเราเลือกจากอะไรบ้างหนึ่งเนี่ยเราเลือกให้มันตรงกับประเด็นตรงกับใจเรา นะว่าเราต้องการที่จะดูแลผิวพรรณเราตรงส่วนไหน เช่น บางคนเนี่ยอยากจะได้เรื่องขาว แล้วก็เลือกตัวส่วนผสมเรื่องขาว L-glutathione L-carnitine L-tartrate อะไรประมาณเนี้ยเราก็เลือกเข้าไป บางคนเนี่ยอาจจะดูแลแบบอาจจะได้เรื่องแบบผิวพรรณที่ริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นนะคะ บางคนเนี่ยจะดูแลเรื่องสิว บางคนอาจจะแบบอยากดูแลเรื่องจุดด่างดำ บางคนอาจจะดูแลเรื่องผมเรื่องตาเรื่องอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันเนื่องจากว่ามันมีส่วนผสมที่เยอะมากถึง 15 ชนิดเลยทีเดียวนั่นเองนะคะสำหรับเจ้า โอซี กลูต้ามิกเนี่ยมีอะไรบ้าง มีอะโลเวล่าเชอรี่ มีสารสกัดจากทับทิมวิตามินซีนะคะ มีพวกส้ม แล้วก็เปลือกสนนะคะ น้ำเม็ดองุ่นนะคะ สารสกัดจาก rosehip แล้วก็คอลลาเจนจากปลานั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ เป็นส่วนผสมของพวกกลูต้านั่นเองค่ะถึง15 ตัวเลยทีเดียวอ่ะเวลาเราเลือกส่วนผสมของอาหารเสริมเนี่ยเราก็ต้องดูว่า 1 ผ่านอย.ไหมนะคะ ผ่าน GMP ไหมได้รับการรับรองไหมนะคะดูถึงความแบบปลอดภัยเวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องประเมินเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทานเข้าไปในร่างกายเพื่อดูดซึมใช่ไหม ทีนี้เจ้าตัวนี้ของOC เนี่ยเขาได้รับการผ่านทั้งอย.ผ่านทั้ง GMP มากมายเลยทีเดียวอ่ะมีคำถามที่2ว่าพี่คะอาหารเสริมเนี่ยระหว่างเป็นแคปซูลกับเป็นเม็ดตอกเนี่ยอะไรดีกว่ากันถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยนะเม็ดตอกเนี่ยมันมีข้อดีข้อหนึ่งคือเม็ดตอกเนี่ยมันจะมี การบรรจุของจำนวนวิตามินได้มากกว่าเนื่องจากว่าแคปซูลเนี่ย บรรจุวิตามินได้แค่ 1,000 มิลลิกรัมแต่ว่าเม็ดตอกเนี่ยสามารถได้ถึง 1,540 มิลลิกรัม 1,200 ถึง 1,540 เรียกได้ว่ามันเยอะมากแต่จริงๆแล้วแคปซูลเนี่ยมันอาจจะดูดซึมแล้วก็แบบ ทำให้วิตามินเนี่ยมันดูดซึมแบบ เม็ดแคปซูลเนี่ยมันปลดปล่อยสารได้ดีกว่าแต่ว่าเจ้า OC เนี่ยเขาก็พัฒนาตรงนี้ขึ้นมาก็คือแก้ปัญหาที่ว่าทำยังไงจะทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยปลดปล่อยพลังงานได้มากขึ้นเขาก็เลยใช้เทคนิคที่เรียกว่า enteric coat ที่มาเคลือบที่พี่เล่าให้ฟังไงมันจะค่อยๆปลดปล่อยพลังงานออกมานั่นเองนะคะอ่ะ เจ้า OC ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างก่อนอื่นเลยเนี่ยส่วนผสมที่พี่ดูมาทั้งหมดเนี่ยช่วยเรื่องความขาวของผิวพรรณแน่นอนนอกจากช่วยเรื่องของความขาวแล้วเนี่ยยังจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณความชุ่มชื่นของผิวนะคะความหยาบกร้านจุดด่างดำนอกจากนั้นเขายังมีส่วนผสมของซิงค์อยู่ในนี้ด้วยนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเจ้า ozee mix เนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าตัวแทนจำ